รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แชมป์ฟันดูดวงพรรคการเมือง ค้างคาวบาเลนเซียเจ้าของทีมนั้นเป็นเพื่อนซี้กับคริสเตียโนโรนัลโดสนแต่จะขายนักบอลมากกว่าจะทำให้ทีมปังลูกสาวนะครับของเจ้าของทีมเนี่ยโพสต์นะครับสโมสรนี้คือสโมสรของพวกเราและเราจะสามารถทำอะไรตามใจปรารถนากับมันก็ได้
แชมป์ จัดไป
ชัดไทย
แชมป์จัดไป
จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป แชมป์จัดไป
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
สิ่งที่พวกคุณชอบกันวันนี้ผมจะให้พวกคุณจังๆดูดวงครับ สวัสดีครับพี่น้อง ChampJudPai วันนี้สิบวันก่อนเลือกตั้งแชมป์ฟันดูดวง พรรคการเมืองด้วยศาสตร์ กีฬา ไล่ไปตามเบอร์เลยแล้วกันครับหนึ่งพรรคใหม่ฮะดวงนี่เหมือนกับ goalkeeper คือสำคัญหรือไม่แค่ไหนอย่างไรไร้คนสนใจ เจ็ดภูมิใจไทยเจ็ดนี่เป็นเลขที่เคยสำคัญนะครับในบอลอังกฤษเนี่ยเคยเป็นเบอร์ของซุปตาโรนัลโดด้วยคำถามสำคัญก็คือเบอร์เจ็ดนี้ยังคงขลังหรือว่าจะเป็นเบอร์เจ็ดของโรนัลโดในยุคที่แบบอยู่ซาอุอะที่เคยผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว สิบเป็นเบอร์ของพรรคอนาคตไทยครับหลายคนไม่รู้จักนะฮะแต่การเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญมากถ้าเกิดคุณเลือกถูกเนี่ยประเทศนี้อาจจะได้สิบนะครับเป็นโอกาสสำคัญในการเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดคุณเลือกผิดเนี่ยก็อาจจะได้ศูนย์ครับไม่ได้อะไรในอีกสี่ปีต่อไป ยี่สิบสองรวมไทยสร้างชาติ
จัดไป
เป็นเบอร์ที่ค่อนข้างเป็นรองนะคือปกติสองนี่ก็เป็นเบอร์ของแบ็คขวาอยู่แล้วสองกับสองนี่โอ้โหมันเป็นรองจริงๆสองกับสองนี่แทบจะไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่งครับก็ต้องดูนะฮะว่าหลายโพลเนี่ยเดาว่า รวมไทยสร้างชาตินี่ฟันไม่น่าถึง ยี่สิบ ที่สสฮะ ยี่สิบหก คือเบอร์ของประชาธิปัตย์ครับ ดวงนี่ริยามาเรส ก็ลูกผีลูกคนแล้วครับ ถ้ายุครุ่งเรืองนี่เคยถึงแชมป์เป็นนายก
จัดไป
แต่ถ้าเงียบก็เชียบชัวร์เพื่อไทย ยี่สิบเก้า ครับ สองบวกเก้านี่เท่ากับ สิบเอ็ด ก็ถ้าเพื่อไทยเล่นกันเป็นทีมเนี่ยโอกาสสำเร็จก็มีครับ แต่ที่หลายคนสงสัยก็คือถ้าทั้งทีมยังเล่นเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ก็จะเป็นแชมป์ที่มั่นคงยาก อยากเดินเร็วก็เดินคนเดียว อยากเดินไกลทุกคนต้องมีส่วนร่วม อ่ะ ก็ต้องรอดูไปนะฮะ สามสิบเอ็ด ครับ เป็นเบอร์ของพรรคก้าวไกลนี่ น่าจะเป็นพรรคที่ได้เลขที่สวยที่สุดนะครับ สามสิบเอ็ด สามกับหนึ่งครับ ในเกมฟุตบอลชนะก็ได้สามแต้ม แล้วถ้าเกิดสามแต้มเนี่ยได้ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นแชมป์ก็จะเป็นที่หนึ่ง และ สามสิบเอ็ด นี่ยังคงเป็นเบอร์ของเรจจี้มิลเลอร์นะครับ นักบาสที่ชูตสามแต้มแม่นที่สุด ไอ้ยะ สามแต้ม สามนิ้ว อุ้ย บังเอิญหรือเปล่า สามสิบเจ็ด นี่เป็นพรรคพลังประชารัฐนะครับ ดูไม่ถูกจริงๆครับ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ เพราะว่านักกีฬาที่ใส่เบอร์ สามสิบเจ็ด นี่ก็ไม่มาก ไม่มาก ไม่มากจริงๆ อ่ะ สรุปโชว์นี้นะครับ จัดไปโดยความบันเทิงโดยใช้ศาสตร์ตัวเลขกีฬาเพียวๆนะครับ